ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่นะครับอินเตอร์มิลานนะครับพบกับยูเวนตุสนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลา ตี 3ตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ อิตาลีนะครับซุปเปอร์คัพนะครับนัดชิงชนะเลิศนะครับ แข่งกันที่สนามกลางนะครับโดยอินเตอร์มิลานนะครับภายใต้การทำทีมของ ซิโมนี่นะครับอินซากินะครับ มาด้วยสภาพความพร้อมในเกมนี้นะครับประกอบกับผลงานของทีมเองนะครับ <coughs> ก็ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับ เกมที่แล้วนะครับเป็นการ <coughs> เอาชนะลาซิโอนะครับมาได้ในเกมเล็กนะครับในเกมลีกนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลงานนะครับตลอด4เกมหลังสุดนะครับของพวกเขานั้นนะครับ เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดนะครับทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับ <coughs> ภายใต้ของการทำทีมของ มัสซิมิเลียนะครับโนนะครับ อเลกรีนะครับ <coughs> สภาพทีมนะครับยังค่อนข้างมีปัญหานะครับล่าสุดก็ต้องเสียตัวรุกคนเก่งอย่าง เฟเดริโกนะครับคีเอซ่านะครับไปอีกอย่างไรก็ตามนะครับทิศทางของ <coughs> ผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ เพราะไม่แพ้มาแล้วนะครับเป็นเกมที่8ติดต่อกัน กับเกมนี้แล้ว กับทุกรายการนะครับดูแล้วนะครับเกมนี้นะครับอินเตอร์มิลานนะครับ มีโอกาสนะครับเข้าวินได้มากกว่าในเกมนี้นะครับ <coughs> เพราะมาด้วยความพร้อมที่มากกว่านะครับแม้ว่ายูเวนตุสนะครับจะมีสถิติที่ดี ในการเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับก็จริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่เด็ดขาดนะครับที่มากกว่าของอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะลุ้นคว้าแชมป์นะครับเป็นสมัยที่6ไปได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอินเตอร์มิลานนะครับ <coughs> คืนนี้นะครับอาจจะชนะแน่นอนนะครับ พอมาด้วยสภาพความพร้อมของทีมนะครับที่มากกว่านะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอินเตอร์มิลานนะครับ ชนะแน่นอนนะครับคืนนี้นะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ